สวัสดี ท่านทั้งหลาย ทั้งหมู่คณะสงฆ์ และภิกษุสามเณร ตลอดทุกอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ อาตมาภาพพระครูสุคนธ์กิจจานุยุต เจ้าวาดวัดหอมศีล เจ้าคณะตำบลบางพลีน้อย ในนามคณะสงฆ์วัดหอมศีล วันนี้ก็ได้ร่วม ด้วยกัน หกรูป ได้เข้าซูม เจริญพระพุทธมนต์ และได้รับ ถวาย ผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟ และค่าใช้จ่ายในวัด จากทางวัดพระธรรมกาย ที่ได้นำมาทอด ให้กับคณะสงฆ์ จังหวัดสมุทรปราการ รวมด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วัด ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีงาม ที่คณะอุบาสกอุบาสิกา ได้ร่วมกันจัดผ้าป่า มาถวายให้วัดต่างๆ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤต คือมีโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาระบาด ท่วนทั่วถึงกันไปหมด ญาติโยมก็เดือดร้อน วัดเองก็เดือดร้อน เพราะเมื่อมีสิ่งเหล่านี้โรคร้ายอย่างนี้เข้ามา ก็ขาดการไว้วางใจ ซึ่งกันและกัน ก็จึงเป็นที่หวาดวิตก ญาติโยมก็ ไม่กล้ามาวัด แม้แต่พระสงฆ์จะไปบิณฑบาต ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากก็กลัวจะติด โรคโควิดซึ่งกันและกัน จึงทำให้วัดเองก็เดือดร้อน เพราะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทุกเดือน ก็ถือโอกาสอันดีที่ว่า ญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ของคณะวัดธรรมกาย ก็ได้จัดผ้าป่า มาทอดถวาย ให้กับคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วัด ก็เป็นสิ่งที่จะได้บรรเทา จุนเจือวัดทั้งหลาย ให้มีค่าให้มีปัจจัย จ่ายค่าน้ำค่าไฟ และวันนี้ ก็คือว่าเรามาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อให้ขจัดและก็ ยานี คือรัตนสูตร เพื่อขจัดโรคภัย สิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวง ให้หมดสิ้นสูญไป จากประเทศไทยหรือจากโลกนี้ เพื่อความอยู่ดีมีสุข ของประชาชน จะได้กลับคืนสู่ภาวะปกติ สิ่งกระทำเหล่านี้ถือว่าทำอันดีงามแล้ว อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดหอมศีล ก็ขออนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล และคุณงามความดี ทั้งหลายทั้งปวง ที่ญาติโยมได้กระทำมา ด้วยดีแล้วตั้งแต่ต้น จงถึงปัจจุบันณวันเวลาวันนี้ ขอผลบุญเหล่านั้นจงสนองกลับให้กับญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ และปราศจากทุกข์ปราศจากโศก ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ให้มีความสุขความเจริญ ท่วนทั่วทุกคนเทอญขอเจริญพร